เพราะเขาได้อันดับหนึ่งในการสอบ เด็กชายได้รับรางวัลอาหารจากอาจารย์ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ คนส่งอาหารกลายเป็นนางงามประจำโรงเรียนที่เขาแอบรักมายาวนาน ทั้งสองรู้สึกเขินอายทันที เด็กชายสับสนอย่างสิ้นเชิงกับสถานการณ์ปัจจุบัน อย่าแซงทำเป็นไร้เดียงสาโอเคไหม คุณจะไม่เปิดประตูให้ฉันเหรอ ไม่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่คุณได้เห็นสาวสวยใช่ไหม
그 게 죽 동 만남 처음이야?
เด็กชายก็ตระหนักได้ทันที ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่ครูของเขาทิ้งไว้ให้เขา ผู้ชายไม่มีความคิดชั่วร้ายต่อนางงาม และฉันก็ไม่อยากเอาเปรียบคนอื่นด้วย ดังนั้นเมื่อนางงามไปอาบน้ำ เขาออกจากโรงแรมอย่างเงียบๆ บอยด็อกพันและสาวงามในโรงเรียนซอยอนอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกัน โดยปกติพวกเขาจะเดินทางกลับบ้านหรือที่โบสถ์ พบกันแต่ไม่เคยพูดอะไรสักคำ ด็อกพันมีบุคลิกเก็บตัวและมีผลการเรียนดีเยี่ยม เขาเป็นนักเรียนที่ดีในสายตาครูและผู้ปกครอง พ่อของดีออกแพนเนื่องจากงานทำให้พวกเขาแยกจากกันเป็นเวลานาน เมื่อเร็วๆนี้ด็อกพันสงสัยว่าแม่ของเขากำลังมีชู้ เพื่อยืนยันการเดาของฉัน เขามักจะแอบดูโทรศัพท์มือถือของแม่ แม้ว่าเขาจะมาช้าและออกเร็วแต่เขาก็ยังคงเฝ้าดูและติดตามทุกการกระทำของแม่ อย่างไรก็ตามผ่านไปไม่กี่เดือน ไม่เพียงแต่ไม่พบหลักฐานเท่านั้น คะแนนคณิตศาสตร์ของเขาก็ลดลงเช่นกันด้วยเหตุนี้แม่ของเขาจึงจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อหาครูสอนพิเศษที่มีชื่อเสียงมากให้กับเขา สิ่งดีเกี่ยวกับครูคนนี้คือคะแนนของนักเรียนที่เขาสอนไม่เคยหลุดเลย และเพื่อป้องกันความรักของนักเรียน โรงเรียนกวดวิชาของเขารับนักเรียนชายเพียงครั้งละ1คนเท่านั้น ด็อกพันไม่อยากไปโรงเรียนกวดวิชา แต่เมื่อถ้อยคำนั้นถึงริมฝีปากของเขาเขาก็กลืนมันกลับ วันรุ่งขึ้นเขาไปเรียนวิชาแรก สถานที่สอนจัดที่โรงแรมระดับไฮเอนในเขตจองแนน ก่อนเข้าโรงเรียน ขั้นแรกครูขอให้เขาลงนามในข้อตกลงการรักษาความลับ เนื้อหาของข้อตกลงรับประกันว่าจะไม่ถูกเปิดเผย อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายในโรงแรมกับภายนอก ด็อกพันคิดว่าครูกังวลว่าเขาจะทำให้การบรรยายรั่วไหล เขาจึงลงนามโดยไม่ลังเลใจ หลังจากเรียนเสริมแล้ว อาจารย์แซงทำเป็นลึกลับแล้วกล่าวว่า นักเรียนที่เขาสอน เหตุผลที่คะแนนไม่ล่าช้า ขอบคุณรางวัลพิเศษของเขาตราบใดที่ด็อกพันสามารถปรับปรุงคะแนนของเขาในการสอบครั้งถัดไป เขาจะมอบรางวัลพิเศษนี้ให้กับดีออกแพลด็อกพันไม่มีทีท่าว่าจะรอคอยรางวัลลึกลับของอาจารย์เลย ระหว่างทางกลับบ้านเขาได้พบกับซอยอนอีกครั้ง เจอกันบ่อยแต่ไม่เคยคุยกันเลย ครั้งเดียวที่พวกเขาพบกันคือในชั้นเรียนเคมี ซอยอนและด็อกพันได้รับมอบหมายให้อยู่ในกลุ่มทำการทดลองทางเคมีเกี่ยวกับโซเดียมและน้ำ ในเวลานั้นซอยอนกำลังทำการทดลอง ใบหน้าของเธอถูกแรงระเบิดข่วนเพราะเธอไม่มีเวลาที่จะหลบเลี่ยง อย่างไรก็ตามเธอก็สงบอย่างน่าประหลาดใจ ตั้งแต่นั้นมา DEOK แพลก็ให้ความสนใจเธออยู่เสมอ และทั้งสองก็ได้พบกันอย่างรวดเร็วเป็นครั้งที่สองจู่ๆแม่ของด็อกพันก็ต้องออกไปนอกเมืองเพื่อไปส่งกับข้าวให้พ่อของเขา ด็อกพันสงสัยว่าแม่ของเขากำลังโกหกเพื่อไปเดทกับคนรักของเธอ เพื่อยืนยันข้อสงสัยของฉัน เขาขออนุญาตครูประจำชั้นเพื่อลาป่วย ไปทำงานของพ่อและอยู่ที่นั่น เมื่อฉันเห็นแม่ออกมาจากห้องพ่อ ด็อกพันรู้สึกโล่งใจและกลับบ้าน บนรถบ้าน เขาเห็นซอยอนและแม่ของเธอนั่งอยู่ข้างหลังเขา ระหว่างทางแม่ลูกก็ทะเลาะกันไม่หยุด แม่ของซอยอันดูซอยอนที่เล่นเปียโน ได้มาเพียงอันดับ2ในการแข่งขัน ซอยอนยังพูดตอบแม่ของเธออย่างไม่เห็นอกเห็นใจอีกด้วย ในตอนแรกด็อกพันวางแผนที่จะลงจากรถบัสอย่างเงียบๆเมื่อเขามาถึงสถานี แต่เมื่อเขาลงจากรถบัสเขาก็เผชิญหน้ากับซอยอนแบบเห็นหน้ากัน ซอยอนตระหนักว่าด็อกพันคงเคยได้ยินพวกเขาทะเลาะกัน แต่เธอก็ยังทักทายเขาอย่างไม่แสดงออก ด็อกพันก็ตอบอย่างเชื่องช้าเช่นกัน หลังจากลงจากรถบัสแม่ของซอยอนแทบรอไม่ไหวที่จะพบใครสักคน เธอจึงมอบบิลให้ลูกทั้งสองคน บอกให้นั่งแท็กซี่กลับบ้าน หลังจากที่แผ่นหลังของแม่หายไป ซอยอนหยิบใบรับรองรางวัลที่2ออกมา ด็อกพันฝืนยิ้มอยากให้กำลังใจและชมเชยเธอ เธอโยนประกาศนียบัตรลงถังขยะโดยไม่คาดคิด เธอบอกว่าใบรับรองไม่มีประโยชน์กับแม่ของเธอ ทั้งสองกลับคืนสู่ชุมชนอย่างเงียบๆ ด็อกพันเฝ้าดูซอยอนจากไป ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนว่าเธอเหงาเหมือนฉัน ครั้งที่ 3 ที่ด็อกพันและซอยอนพบกันคือที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่ให้อูนเพื่อนของ DEOKPAL ได้รับบัตรประจำตัวของเขาในวันแรก พาด็อกพันไปที่ร้านสะดวกซื้อโดยเฉพาะเพื่อซื้อถุงยางอนามัยหนึ่งกล่อง แต่เมื่อจ่ายเงินกลับถูกพนักงานร้านปฏิเสธ เพียงแต่เมื่อเขาสงสัย ในเวลานี้ซอยอนก็เข้ามาช่วยเขาอย่างเข้าใจ อีฮอนซื้อถุงยางอนามัยกล่องแรกสำเร็จในระหว่างกระบวนการทั้งหมดด็อกพันรู้สึกเขินอายมากและไม่กล้ามองซอยอนโดยตรง แต่ซอยอนก็แค่ทำเบาๆ หลังจากมองดูเขาครั้งหนึ่งเขาก็จากไปดีออกแพจำทุกครั้งที่เขาเห็นเธอ ดูเหมือนเธอจะสงบและเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนรอบข้างอยู่เสมอ จนกระทั่งด็อกพันและซอยอนพบกันเป็นครั้งที่ 4 เขาแค่รู้สึกเจ็บปวดและกังวลอย่างมาก ซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวอันเงียบสงบของซอยอน หลังสอบกลางภาค คะแนนคณิตของด็อกพันอยู่ในอันดับต้นๆ ครูสอนพิเศษเรียกเขาไปที่โรงแรม เพื่อรับรางวัลพิเศษนั้น แต่เมื่อมาถึงโรงแรมก็ไม่พบอาจารย์เลย บนโต๊ะมีข้อความจากอาจารย์ ครูบอกให้เขาไปสนุกอยู่ในห้อง อย่าลืมข้อตกลงการรักษาความลับที่พวกเขาลงนามร่วมกัน มีซองจดหมายบรรจุเงินและถุงยางอนามัย2ถุงถัดจากข้อความ จิตใจของด็อกพันว่างเปล่าเขาไม่เข้าใจความตั้งใจของครู ในเวลานี้จู่ๆกริ่งประตูก็ดังขึ้นและฉากดั้งเดิมก็เกิดขึ้น ด็อกพันก็ตระหนักเรื่องนั้นได้ ปรากฏว่าครูขอให้เขาลงนามข้อตกลงการรักษาความลับ หมายถึงรางวัลพิเศษนี้ และรางวัลสุดพิเศษสำหรับหนุ่มคนนี้ก็คือการหลั่งฮอร์โมนโดยไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆ ซอยอนใส่ซองจดหมายในกระเป๋านักเรียนของเธอ จากนั้นเธอก็แสร้งทำเป็นสงบและเตือนด็อกพัน อย่าคิดแม้แต่จะใช้สิ่งนี้เป็นเหตุผลในการข่มขู่เธอ จากนั้นเธอก็เข้าห้องน้ำ ด็อกพันยังคงยืนนิ่งโดยไม่พูดอะไรสักคำ เขาไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับเธออย่างไร ซอยอนมองดูตัวเองในกระจก เธอรู้สึกละอายใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และรังเกียจตัวเองอย่างยิ่ง ขณะที่เธอเดินออกจากห้องน้ำ ด็อกพันจากไปนานแล้ว เธอยืนอยู่ในห้องว่างแล้วก็ตระหนักได้ทันที ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใจผิด DEOKPAL ทั้งสองพบกันที่โรงเรียนในวันรุ่งขึ้น ทันทีที่สบตากันทั้งสองก็แอบหนีไป มีความเข้าใจโดยปริยายราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ด็อกพันไม่อยากสร้างคลาสอีกต่อไป แต่เขาไม่สามารถคิดหาเหตุผลใดๆที่จะโน้มน้าวแม่ของเขาได้ เขาจึงกัดฟันเดินกลับโรงแรม ผ่านไปได้ครึ่งชั้นเรียนจู่ๆดีออกแพก็ถามครู เหตุใดจึงใช้วิธีการให้รางวัลนี้ โดยเฉพาะครูบอกอย่างเขินอายว่าสาวเวรพวกนั้นมันขยะแขยงและราคาถูก เขาแค่ทำให้ทุกสิ่งดีที่สุด คำพูดของครูเต็มไปด้วยคำพูดดูหมิ่นและดูถูกซอยอน ด็อกพันไม่ได้ยินอีกต่อไป เขาทุ่มเงินค่าเล่าเรียนด้วยความโกรธและตัดสินใจว่าจะไม่กลับมาอีก ระหว่างทางกลับบ้านเขาเห็นซอยอนเดินเข้าไปในตรอก เขาอยากรู้อยากเห็นและติดตามเธอซอยอนและชายวัยกลางคนมาถึงโรงแรมแล้ว หลังจากที่ชายคนนั้นค้นพบ DEOK แพ้เขาก็รู้สึกเขินอายและวิ่งหนีไปทันที ซอยอนโกรธด็อกพันโดยบอกให้เขาหยุดยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอ ส่วนด็อกพันบอกว่าเขาต้องการซื้อเวลาของซอยอน เขาอยากคุยกับเธอและอยากฟังเรื่องราวของเธอด้วย ทั้งสองเข้าไปในโรงแรมและนอนบนเตียงอย่างสงบ ซอยอนกล่าวว่าเรื่องราวของเธอเริ่มต้นเมื่อพ่อของเธอมีชู้ พ่อแม่ของเธอหย่าร้างเพราะพ่อของเธอมีชู้ และวันหนึ่งแม่ของเธอบังคับให้เธอเรียนเปียโนและสอบเข้าโรงเรียนศิลปะ และแม่ของเธอมีความหมกมุ่นอยู่กับความบ้าคลั่งเพื่อให้เธอเล่นเปียโนได้ดี เพื่อไม่ให้การมีประจำเดือนของซอยอนส่งผลต่อการสอบเปียโน แม่ของเธอถึงกับพาเธอไปโรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัดคุมกำเนิด การผ่าตัดประเภทนี้จะทำให้ซอยอนไม่มีประจำเดือนเป็นเวลา 3 ปี เพื่อมอบเปียโนตัวใหม่ให้กับซอยอน แม่ออกไปพร้อมกับคนรวยทุกประเภท และคนเหล่านั้นก็เดทกับแม่ของเธอ จุดประสงค์ที่แท้จริงคือเพื่อซอยอน พวกเขาจะลวนลามซอยอนในขณะที่แม่ของเธอไม่สนใจ จากนั้นพวกเขาจะให้เงินค่าขนมจำนวนมากแก่ซอยอนเพื่อล่อลวงเธอ แม่ที่ไม่ใส่ใจจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ซอยอนยอมรับมัน แม้ว่าซอยอนจะยอมรับก็ตาม แต่มันถูกซ่อนอยู่ในกล่องทั้งหมดและไม่เคยใช้ เธอไม่รู้ว่าทำไมแม่ของเธอจึงไม่ลังเล บังคับให้เธอเรียนเปียโนทุกวิถีทาง หัวข้อเดียวที่เธอและแม่พูดถึงคือการฝึกเปียโนและการจัดอันดับ แม่ไม่ยิ้มอีกต่อไป และไม่สนใจความรู้สึกของเธออีกต่อไป เธอรู้สึกเหงามาก หลังจากฟังเรื่องราวของเธอแล้ว ด็อกพันบอกว่าแม่ของเขาก็มีชู้เหมือนกัน ปรากฏว่าพวกเขาเป็นคนในสถานการณ์เดียวกัน พวกเขาทั้งหมดเป็นเด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้ง มีความอ่อนไหวและวิตกกังวลเหมือนกัน พวกเขากลับบ้านด้วยกันเป็นครั้งแรกหลังจากออกจากโรงแรม แม่ถามด็อกพันด้วยความโกรธว่าทำไมเขาถึงไล่ครูสอนพิเศษออกโดยพลการ เขาแค่ขอโทษแม่ของเขาและไม่ได้ให้คำอธิบายใดๆ พรุ่งนี้ซอยอนและด็อกพันออกจากโรงแรมด้วยกัน ภาพถ่ายถูกโพสต์บนเว็บไซต์ของโรงเรียน แม่ของพวกเขาทั้งสองไปโรงเรียน เผชิญกับคำถามจากโรงเรียนและคุณแม่ ด็อกพันโกหกว่าพวกเขาบังเอิญเดินผ่านโรงแรมระหว่างทางไปโบสถ์สำหรับเหตุผลนี้ โรงเรียนและผู้ปกครองตัดสินใจว่าจะไม่ดำเนินคดีนี้ แต่กีฮอนมองเห็นผ่านคำโกหกของด็อกพัน เขารู้สึกว่าด็อกพันและซอยอนกำลังทำอะไรที่น่าอับอายในโรงแรมอย่างแน่นอน ด็อกพันทนไม่ได้กับการที่กีฮอนดูถูกซอยอน เขาตื่นเต้นและตีกีฮอน ซอยอนได้รู้ว่าด็อกพันทุบตีเพื่อนเพื่อปกป้องเกียรติของเธอ แต่เธอไม่อยากเห็นเขายืนหยัดเพื่อเธอ เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย เธอขอให้เขารักษาระยะห่างและหยุดพูดคุยกับเธอที่โรงเรียน เขาถามเธออย่างนั้น หากคุณกล้าเป็นโสเภณีในชุมชน ทำไมเธอยังกลัวอยู่ ข่าวลือว่าพวกเขาไปโรงแรมก็แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน จะเป็นอย่างไรถ้าครั้งสุดท้ายไม่ใช่ฉันแต่เป็นแม่ของคุณ แล้วเธอจะทำอย่างไร ใช้ได้ ถ้าเจอแม่ช่วยบอกแม่ด้วย ลูกสาวของเธอทำอะไรอยู่ ฉันไม่กลัวข่าวลือร้ายๆ คุณบอกว่าคุณอยากให้แม่ของคุณรู้ว่าคุณกำลังทำเรื่องสกปรกนี้เหรอ หยุดล้อเล่นได้แล้ว แล้วทำไมคุณถึงถูกถ่ายรูปเมื่อคุณอยู่กับฉัน เธอไม่กล้าพูดอะไรต่อหน้าแม่ของเธอ เห็นได้ชัดว่าซอยอนเกลียดการกระทำแบบนี้ แต่เพื่อค้นหาความรู้สึกของการปรากฏตัวและดึงดูดความสนใจของผู้เป็นแม่ เธอไม่ลังเลเลยที่จะกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจ ซอยอนโกรธมาก เธอตบหน้าดอกพัน ทั้งสองเลิกกันอย่างไม่มีความสุขเมื่อซอยอนกลับบ้าน แม่บอกว่าเธอจะไปร่วมงานแต่งงานของพ่อซอยอนคืนนี้ ขอให้ซอยอนไม่ติดตาม ซอยอนคิดว่าแม่ของเธอเป็นคนตลกและตลก แต่หลังจากสงบสติอารมณ์แล้วเธอก็ตัดสินใจ ไปงานแต่งพ่อครับ ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังต้องการเล่นเปียโนร่วมในงานแต่งงานของพ่อเธอด้วย เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับแม่ของเขา แต่เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าแม่ยังไม่มาถึง และพ่อก็จัดให้ลูกติดเล่นเปียโน เมื่อเห็นลูกสาวคนที่3เล่นเปียโนบนเวที จากนั้นซอยอนก็เข้าใจว่าทำไมแม่ของเธอถึงบังคับให้เธอฝึกเปียโนไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ปรากฏว่ามันเป็นเพียงการพิสูจน์ให้พ่อเห็น พวกเขามีชีวิตที่ดีกว่าแม่และลูกสาวของคู่รัก ซอยอนเกลียดแม่ของเธออยู่เสมอ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าแม่ของเธอน่าสงสาร ซอยอนจากไปก่อนที่งานแต่งงานจะจบลง หลังจากกลับคืนสู่ชุมชนซอยอนก็พบกันอีกครั้ง ชายคนนี้สั่งกลับบ้านครั้งล่าสุด ชายคนนั้นพบว่าซอยอนเป็นนักเรียน เขาให้การศึกษาแก่เธอบนท้องถนน ด็อกพันเดินผ่านมาและยืนเงียบๆข้างเขาดูเธอทะเลาะกับผู้ชายสิ ซอยอนอดไม่ได้อีกต่อไปเมื่อเห็นด็อกพัน เธอร้องไห้อย่างขมขื่นบนพื้นอย่างช่วยไม่ได้ ฉันอยากจะตายจริงๆ ผู้ใหญ่คืออะไร ฉันอยากจะตายจริงๆ ฉันด้วย มาตายด้วยกัน ทั้งสองไปโรงเรียนด้วยกันและขโมยขวดโซเดียมไป และกล่องสวยงามที่บรรจุเงินของซอยอน จากนั้นพวกเขาก็ขึ้นรถไฟใต้ดินไปยังเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลออกไป ขณะที่ลมทะเลพัดมาซอยอนก็พูด เกิดอะไรขึ้นที่งานแต่งงานของพ่อคืนนี้ ด็อกพันบอกว่าคืนนี้ในที่สุดเขาก็เห็น แม่กำลังคบกับผู้ชายอีกคน เขาควรจะโกรธมากเมื่อเห็นเหตุการณ์นั้น แต่เมื่อฉันเห็นแม่ยิ้มอย่างมีความสุขต่อหน้าผู้ชายคนนั้น เขาไม่ได้เกลียดแม่เลย ตรงกันข้ามเขารู้สึกว่าแม่ของเขาน่าสงสารมาก เพราะที่บ้านแม่เขาไม่เคยยิ้มแบบนั้นเลย ในที่สุดเขาก็จากไปอย่างเงียบๆ ทั้งคู่รู้สึกสบายใจมากหลังจากพูดคุยกัน ทั้งสองโชคดีที่ได้พบกันเมื่อสูญเสียความเจ็บปวด การมีเพื่อนสามารถเปลี่ยนอารมณ์ของคุณได้ ซอยอนยังใส่เพลงเปียโนลงในกล่องที่น่ารักอีกด้วย จากนั้นเติมน้ำลงในกล่อง พวกเขาต้องการใช้ปฏิกิริยาของโซเดียมกับน้ำเพื่อทำลายความทรงจำอันเจ็บปวดเหล่านี้ สแกมเปอร์ พวกเขาจับมือกันท่ามกลางประกายไฟ รถไฟขบวนแรกในตอนเช้าพาพวกเขากลับไปยังบ้านและโรงเรียนที่คุ้นเคย พวกเขารักษาอารมณ์และใช้ชีวิตในโรงเรียนมัธยมตามปกติ